กองทัพธรรมครั้งยังไปทุกถิ่น ชุบชีพชีวินสิ้นงมงายจะกลายเป็นสุขี ช่วยปวงชนให้พ้นเลวแรงร้ายราวีเชิญร้องพลีกิเลสเธอ จะเกิดเป็นกองทัพธรรม
28ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีนะคะ ในวันที่ 28 มีนาคม 2567 ในครั้งนี้นะคะ ก็ แกนนำของกองทัพธรรมนะคะ หลายคนบอกคิดถึงมากเลยนะคะ หลายคนบอกคิดถึงนะคะ ตอนนี้เราจะมีประเด็นว่าใต้ร่มพระบารมี
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเจ้าหน้าที่ของกองทัพธรรม
จะไม่มีสิ่งอัปรีเกิดขึ้นในแผ่นดิน อาแซมค่ะ
แต่มันคงห้ามไม่ได้นะสำหรับผู้ที่เขา
ที่ได้มาเยี่ยมเยียนรัฐสภาแห่งใหม่
ต้องการให้มีนะ
รัฐสภาของเรา ใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เมื่อเขาต้องการให้มีเราก็มีสิทธิ์ที่จะห้าม
ทำให้เขาเหล่านั้นมีที่สำหรับการประชุม
ที่จะบอก
มีที่สำหรับการปรึกษาหารือ
ว่าสิ่งที่ดีเนี่ย เป็นอย่างไรนะ
หรือออกกฎหมายระเบียบตางๆมาบังคับ
สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเป็นอ่ย่างไร อย่างบ่อน
มาใช้สำหรับการบริหารประเทศ
ถูกกฎหมายเนี่ยไม่ดี
บริหารบ้านบริหารเมือง
นะ คืออย่างนี้นะถ้าเป็นของเถื่อนนะ
วันนี้เรามา เพื่อมาบอกกล่าวกับตัวแทนของเรา
ของไม่ดีเนี่ยนะของที่ทำผิดเนี่ย บ่อนเนี่ยเป็นอบายมุขนะ
500 คน ว่า
เป็นของที่ทำผิดนะเป็นของไม่ดี
ไอ้ข้อศึกษากรณี
นะเป็นของที่ไม่ควรเข้าใกล้
บ่อนคาสิโนบ่อนเสรี
นะ แล้วจะทำให้มันถูกต้องเนี่ย
หรือ
ไอ้อย่างเงี้ยผิดนะ
ภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า Entertainment Complex นั้น
คือของไม่ดี ทำให้มันถูกเนี่ยทำให้
ประชาชนหลายส่วน
มันไ
ทั้งธปท.
ม่สมควรนะ
สปปส.
ของผิดเนี่ยยังไงโดยสัจจะ
และพี่น้องกองทัพธรรม
มันผิด
รู้สึกเป็นห่วงและกังวลว่า
ไม่ว่าจะเล่นการพนันตอนไหนเมื่อไหร่นะที่ไหนนะ
การออกกฎหมายออกพระราชบัญญัติตัวนี้
เวลาไหน นะต่อให้เสียภาษีด้วยก็คือผิดเพราะว่าอะไร
อาจจะส่งผลต่อ ชาติส่งผลต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ
เพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยนะ หรือคนที่ไปเล่นเนี่ย
ปัญหาทางด้านสังคมและด้านศีลธรรม
ยังไงก็ต้องเสียเวลา
เมื่อกี้ผมได้รับการประสานจากพี่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการรับ
นะ แทนที่จะไปทำมาหากินเนี่ย นะ มันเสียเวลามากเลยนะเสียเงินเสียทองนะครับ
เรื่อง ของทีมงานท่านประธาน
เสียจิตวิญญาณเนี่ยเสียมากสุด
สภาผู้แทนราษฎรว่า ณวันนี้มีคนมายื่นหนังสือ
นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนที่เล่นการพนันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะโลภ
หลายกลุ่มหลายคณะ ตอนแรกจะให้เรายื่นเลย
ขี้โลภ ไม่มีใครเล่นการพนันแล้วอยากจะไปเสียนะอยากจะไปบริจาคอยากจะไปให้อะไรเงี้ยไม่มี
ผมก็แจ้งว่า เราเพิ่งมาถึง เดินทางมาจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาล
นะ ไม่มี แต่เขาเนี่ยต้องการที่จะไปเอาจากคนอื่น
มายังรัฐสภา เราก็ต้องพูดจาปราศัย
ในเวลารวดเร็วด้วยนะแล้วก็เอาเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้
ชี้แจงเหตุและผล
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ให้กับประชาชนและพี่น้อง
มันไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว
ทั่วไปได้ทราบถึงที่มาที่ไป
การที่ทำให้มัน
การจะให้เรายื่นหนังสือเลย
บ่อนที่ถูกกฎหมายเนี่ย
มันดูเร็วเกินไปถูกต้องไหมครับพี่น้อง
คือทำให้มันขยาย นะทำให้ความผิดเนี่ยมันขยาย
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพูดจาปราศัย
ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้น
ให้ เรากันเองฟังด้วย
ไม่ถูกเลยนะอย่ามาเสนอเลยความคิดอย่างนี้ถ้าต้องการเงินภาษีเนี่ย
ให้พี่น้องกลุ่มอื่นและประชาชน
นะเอาจากอื่น
หรือผู้แทนของเราที่อยู่ใน
อย่าง
สิ่ง
สภาได้รับ
อื่น
อื่น
มีช่องทางเยอะแยะ
ฟัง
<chuckles>
ฉะนั้นแล้ว
สิ่งอื่นเยอะแยะมีสิ่งดีๆที่ต้องให้ทำเยอะนะ
เรานัดหมายตัวแทนประธานรัฐสภา
ทำยังไงที่ให้พืชผัก
ไปยื่น
นะปลอดสารพิษไร้สารพิษ
ข้างในก่อนเที่ยง
ทำยังไงสุขภาพประชาชนจะดี
นะครับท่านรับปาก
ทำไมไม่รีบ
นะ
ว่า
ทำยังไง
<chuckles>
จะจัดให้กลุ่มเรายื่นก่อนเที่ยงครับ
ถนนหนทาง นะ ไฟฟ้าแสงสว่างประชาชนจะอยู่สุขสบายขึ้น
และ
นะ
ผมได้ประสานว่าตัวแทนของเราโดยปกติจะมีการเข้าไปด้านในแค่5 ท่าน
ประชาชนเขาไม่ได้สุขสบายแบบเวอร์นะเขาก็ต้องการสุขสบายพอสมควรเพราะฉะนั้นรัฐบาล หรือ
ที่ผ่านมาแต่วันนี้ถือว่าเรามาหาตัวแทนของประชาชน
สมาชิกสภาเนี่ย นะมีหน้าที่ที่จะมา ทำสิ่งดีๆนะ
เราขอเข้าไปเยอะหน่อย
ออกกฎหมายที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน
ผมก็เลยบอกว่าขอที่25 คนได้ไหม
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น
ทีนี้ก็ให้พวกเราจัดตัวแทนกัน
ไอ้สิ่งเนี้ยนะ บ่อนถูกกฎหมายเนี่ยนะ
ค้ากันไปทั้ง
โอ้ย นะ
สปปสกองทัพธรรม
ไม่รู้จะพูดยังไงนะว่ามันไม่ดีจริงๆมันไม่ดีจริงๆนะ
และทททนะครับมาแจ้งที่นู้นก็ได้สำหรับคนที่
เราลองคิดดูนะคนในครอบครัวเราเนี่ย
จะเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเวลาใกล้ที่จะถึงผมจะให้กิจประกาศอีกทีว่าคนที่จะเข้าไปให้มายืนรอบริเวณด้านหน้า
นะ พ่อ จะต้องไปติดการพนัน นะ เดือดร้อนไหมครอบครัวนะลูกจะมีเงินไปเรียนไหม
ด้านหน้าประตูทางเข้า
ใช่ไหม
ให้เตรียมบัตรประชาชนไปด้วย
พอจะมีเวลามาเล่านิทานให้ลูกฟังไหมมีเวลา
ไม่มีทาง
นะครับ
สอนลูกไหม
ไม่มีทางมันไม่ใกล้ชิดนะ
ก็สำหรับการชี้แจง ช่วงแรกผม
จะไม่ใกล้ชิด
อยู่ใน
ขอ
เพราะ
สังคม
ชี้แจง
ว่า
การพนันเลย
เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่นะแล้วถ้าสมมุติว่าเสียแล้วติดหนี้แล้วต้องไปกู้ยืมนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถูกไล่ล่าอีก
นะครับไม่ต้องเข้าไปหมดครับ
ยังไง นะครอบครัวเนี่ยแตกแยกนะ
นะอยู่เพื่อนผมด้วย
เสียหาย
เขาให้เข้า25 คน
อย่างอื่นเนี่ยมีเยอะแยะไปคิดดูเถอะนะไอ้สิ่งดีๆอ่ะมีเยอะแยะนะ
นะครับ ยอนจังยอน
ไปทำเถอะได้ภาษีถูกต้องตามกฎหมาย
ให้ผมจัดดิยอนจังยอนกัน
นะแล้วก็ ประชาชนก็ผาสุกด้วย คือการทำงานเนี่ยจะต้องออกแรง
นะครับ ก็ฝากนะครับ
นะ ไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วเงินมันจะมา
พี่ๆสสทุกท่านนะครับ
อย่างนี้ไม่ใช่นะ
พูดดีแล้ว
การพนันเนี่ยในลักษณะที่ต้องการมาเงินมาง่ายๆ
นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับเรื่องของบ่อนการพนันเนี่ยนะครับคาสิโนถูกกฎหมายนะครับมันทำลาย
ไม่ใช่นะ ต้องให้ประชาชนเนี่ยใช้แรงนะใช้สมองนะ
นะครับระบบ
แล้วก็ทำงาน
เ
ค่ะ
ให้ได้เงินอย่างนี้ถูกต้อง
ขาบอกว่าทำลายระบบนิเวศของประเทศไทยเลย
ฟังดูแล้วดูเป็นช่างเป็นเสียงที่ห่วงใยกับ
นะครับ ถ้าเป็นควันก็ควันพิษ
พี่น้องที่กำลังคิดที่กำลังจะจัดการกำลังจะบริหารด้านนี้อยู่นะคะ
นะครับ เป็นควันพิษ แรงกว่า PM
ในนามของกองชาวกองทัพธรรมนะคะในนามของตัวแทนแกนนำของกองทัพธรรม
2.5 เสียอีกใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เรื่องคาสิโน ถูกกฎหมายเนี่ย
ซึ่งหลายคนในรัฐสภาก็คงจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากับอาแซมเป็น
นะครับ ได้ประโยชน์
อ๋อครับก็อยากจะฝาก
อย่างดีนะคะท้ายนี้อยากจะฝากอะไรด้วยความปรารถนาดีกับพี่น้องที่จะทำโครงการนี้ยังไงคะ
แบ่ง นะครับผมขอโทษพี่ๆตำรวจด้วยนะครับที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผมเชื่อนะผมเชื่อนะว่าในรัฐสภาเนี่ย
นะครับ หนึ่ง ตำรวจนี่ได้แน่นอน
เราคัดคนมาแล้วนะ
นะครับผลประโยชน์ นะครับขอโทษด้วยนะ
ที่มีสติสัมปชัญญะที่ดีนะ
พี่อาจจะพลาดพิงแต่คนดีๆ
มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น
นะครับเหมือนพวกพี่ๆเนี่ยผมเชื่อว่า
โดยความเห็นของผมเนี่ยนะ
ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับบ่อนการ พนัน
คงไม่ต้องการให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน
คาสิโนที่ถูกกฎหมาย สอง นักการเมือง
ในยุคของท่าน
อันนี้หนีไม่พ้นเลยครับ
ในยุคของท่านนะ แล้วต้องให้ไอ้ช่างปั้น
เพราะตัวชงเรื่องเลยนี่นักการเมืองเนี่ยตัว
นะ ไปปั้นนะชื่อท่านนามสกุลท่านนะ
นักการเมืองเนี่ย นะครับ
ว่าเกิดในสมัยของท่านเนี่ยไอ้บ่อนเนี่ยนะใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขามีพิพิธภัณฑ์
สามใครล่ะครับ ก็นายทุนไง นะครับ
ปั้นไอ้สิ่งที่เลวร้ายนะที่มันเกิดขึ้น
ดีๆนะครับ
นะถ้ามันเกิดขึ้นในยุคนี้เนี่ยท่านลองคิดดูสินะ
ดีๆพวกนี้เอานายทุนต่างชาติเข้ามาอีก นั่นเรียกศึกเข้าบ้านอีกทำให้ประเทศไทยอ่อนแอ
เขาเอาไปปั้นแน่ๆนะแล้วลูกหลานท่านล่ะจะว่ายังไง
ยึดประเทศอีก
ก็คือทั้งโคตรเลยว่างั้นเถอะทั้งโคตรทั้งตระกูลด้วยใช่ไหม
มันหลายเรื่องนะครับ
ใช่ใช่ครับ
คะ
อย่าหาว่าพวกเราไม่รู้
มันจะเสียไปถึง ญาติ
นะครับวันนี้เรารู้ครับ
นะวงตระกูล ลูกหลาน
แต่บางช่วงเราอาจจะตอบว่าไม่รู้
แล้วลูกหลานจะเข้าเรียนโรงเรียนนะเขาก็จะมาบอกเอ้ยพ่อมึงอะนะเห็นไหม
นะครับ พอดีครับน้องเบา
ปู่มึงอะเห็นไหมนั่นน่ะ
ครับผม
นะไปทำให้บ่อนคาสิโนเกิดขึ้น
น้องเบาผมเลยเนี่ย
ในยุคปู่มึงเลยเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่มาดูแลชาวบ้าน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าท่านคงจะ
นะครับ เราสารเพลงทองด้วยกันนะครับ
มีนะมีสัมมาทิฏฐิ
อยู่ พี่น้อง
มีความคิดที่ดีที่จะนะ
นะครับ
ทำให้ประเทศนี้ ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่เสื่อม
ไม่เป็นไรครับ ปลดแล้วผมมาปิดทันทีในสภาเนี่ย
ไม่ใช่เสื่อม นะ
โดยเฉพาะในใต้ร่มพระบารมีของ
ครับ
นะครับ ก็ฝาก
กษัตริย์ไทย นี้ก็
นะครับเจ้าหน้าที่
ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยใช่ไหมคะ
กษัตริย์ทุกพระองค์อ่ะท่านรัก
ที่มีก็เรียกว่ารับผิดชอบโดยตรงเรื่องของ
นะ พี่น้องประชาชนของ
บ่อน คาสิโน
นะคนของท่านท่านถือว่าเป็นคนของท่านคนในครอบครัวของท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะครับถูกกฎหมาย นะครับ ท่านอย่าให้ผ่านเข้าไปในสภา
ท่านจะไม่ทำไอ้สิ่งเหล่านี้หรอกแล้วก็
ถามทำไมที่ผมบอกว่าประธานสภา
ท่านก็ไม่ได้อยากให้มีอย่างนี้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้น
นะครับผมเชื่อว่า ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่เอาด้วยกับคาสิโน
ก็ยังไงนะยังไงก็ตาม นะเราก็พี่น้องกันนะเราก็
ตบมือรับไปได้เลย
บอกกันฝากมานะครับว่า
นะครับ
จะให้ขอร้องก็ขอร้องนะครับ
ที่เราด่าทวีสอดส่องรัฐมนตรี
นะ อย่าให้ผ่านไปเลยอย่าให้ผ่านนะเรื่องนี้
ยุติธรรมอยู่
ผ่านไปแล้วเสียหายมากนะครับ
อันนี้ทวีก็ไม่เอานะครับ
คนที่จะรวยเนี่ย
ทวีก็ไม่เอาท่านจันบอกแล้วว่าทวีก็ไม่เอา
เจ้าของบ่อน
เรื่องของคาสิโนถูกกฎหมาย
คิดดูดิใครจะมีเงินถึง 20,000 ล้านเพื่อมาเป็นเจ้าของบ่อน
นะครับ แม้ทำดีเรื่องเดียวแต่เรื่องทักษิณนี่ไม่เคยทำดีเลยทวีสอดส่อง
คนจนๆมีไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าของบ่อนเนี่ย
ใช่ไหมครับ
นะก็ต้องเป็นนายทุนและนายทุนที่จะหากินกับเรื่องพวกอย่างนี้
นะครับ
นะเป็นนายทุนที่ไม่ดี
ท่านสส
แน่นอน
นะครับ
นะครับ
มีทั้งพรรค
นะก็จะทำให้ประเทศเสียหาย
นะครับเดี๋ยวผมบอกเรียงหน้าไปเลยนะครับที่เป็นคณะกรรมการศึกษาอยู่เนี่ยที่ยื่นอยู่เนี่ย
นะ ก็ขอให้นะ ฝาก เรื่องนี้ไว้แล้วก็
นะครับ มีพรรค
หวังว่านะ
เพื่อไทย
เรื่องนี้คงจะเป็นไปในทางที่ดีครับ
พรรครวมไทยสร้าง
ครับ
ขอบพระคุณอาแซมนะ
ชาติ
ครับครับ
คะ ค่ะก็จากที่อาแซมได้บอกนะคะว่าใต้ร่มพระบารมีในผืนแดนไทยแห่งนี้นะคะ
พรรคก้าวไกล พรรคประชาธิปัตย์ พรรคที่จะเอาคาสิโน
ใต้ร่มพระบารมีแห่งนี้ก็มีความสงบร่มเย็นนะคะการทำอยู่ทำกินของพี่น้องประชาชนไทย
ถูกกฎหมายเข้า ที่ประชุมรัฐสภา ให้มันผ่านโดยเร็ว
นะคะด้วยความสงบร่มเย็นนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า
เพื่อไทยนี่ตัวพ่อเลย
อบายมุขเหล่านี้ก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ
เพื่อไทยนี่ตัวพ่อเลย
กับแผ่นดินไทยของเรากับครอบครัวชาวไทยของเราขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ต้องการ ผลประโยชน์อย่างเดียว ไม่คิดถึงประชาชนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่คิดถึง
แต่อย่างน้อยที่สุดในเรื่องของการพนันถูกกฎหมายนั้น เราจะต้อง ไม่ให้มีการพนันถูกกฎหมายเพราะอะไรเพราะจะทำให้ทำชั่วได้ง่ายใช่ไหม เขาก็ทำชั่วได้ง่าย